ก้อง
ครับ
ก้องเคยรู้เรื่องเกี่ยวกับรอยพุทธบาทไหม
หมายถึงรอยเท้าของพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับ
ใช่
ผมก็สงสัยนะว่าทำไมรอยเท้าของท่านเนี่ยบางที่ก็มีขนาดไม่เท่ากันแล้วก็อยู่ตรงนู้นตรงนี้อ่ะ
เอออันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
แต่ที่รู้นะก้อง พี่มีวิธี
อะไรเหรอครับ
ที่จะแนะนำก้องในการเสริมดวงชะตาเลย
อะไรอ่ะ
อ่ะอยากรู้ใช่ป่ะ
แน่นอน
เนี่ย
เนี่ย
เออ คือการไหว้รอยพุทธบาทนี่ไง
อ๋อ
เพราะว่าการที่ไหว้รอยพระพุทธบาทเนี่ยเราเปรียบเสมือนกับไหว้ศาสดา นึกออกไหม
นึกออกครับ
มันจะเป็นบุญและกุศลที่ยิ่งใหญ่มากเลย เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาชีวิตหรือเรื่องทุกข์ความร้อนในใจทุกอย่าง การที่มากราบไหว้บูชาจะทำทุกอย่างมาลายคลายทั้งหมด
อ
นึกออกไหืม
มนึกออก
เคยรู้ใช่ไหมอย่างและพระพุทธบาทเนี่ย รอยพระพุทธบาทเนี่ยจะมีขนาดที่ไม่เท่ากันเล็กบ้างใหญ่บ้าง
ใช่ครับ
และในประเทศไทยเนี่ยที่ดังๆก็มีเขาคิชฌกูฏไงเคยไปปะ
เคยไปครั้งหนึ่งครับเขาคิชฌกูฏเนี่ย
อืม
แต่ผมว่าพี่น่าจะรีบไปขอพรก่อนผมนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าชีวิตผมอะถึงจะมีความสุขไม่มากแต่ก็ไม่พยายามที่จะไม่มีความทุกข์ แต่ในใจของพี่อะมีความทุกข์ ใช่ไหมล่ะ น่าจะไปขอพร นะ จริงปะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
มาด้วยกันมันก็ต้องขอด้วยกันดิต้องได้ด้วยกันดิ
เหรอ
ไป
เอ้ย อืม
ไงก้อง
ครับ
นี่แหละครับรอยพระพุทธบาท
อืมใหญ่ใหญ่นะ
ใช่เขาสร้างทับไง
อ๋อสร้างทับเหรอ
ใช่บอกแล้วขนาดจะไม่เท่ากันและนี่คือคาถา ที่ส่วนใหญ่คนที่จะมาคือต้อง
คาถา
มาไหว้และใช้ท่องคาถานี้ก่อนแล้วก็ขอพรเห็นไหม ดูขลังไหมอันนี้คือ
อืม
เก่าแก่
คือ เก่าแก่มาก
ใช่คือสถานที่เดิมเลยที่
ดู
เขายังไม่ได้บูรณะอะไรขึ้นมาใช่
ทำยังไม่ได้ทำบูรณะอ๋อ
เดิมๆเลยแหละ ดูศักดิ์สิทธิ์ไหม
สุดๆครับ
นะงั้นเรามาไหว้ บูชารอยพระพุทธบาทกันดีกว่า
โอเคครับพี่
เดี๋ยวจะขอไหว้สักสองที เอาสั้นๆก่อนนะ
มา เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมมา
พี่โฟครับ
ครับ
ที่นี่คือบ้านของสมเด็จพระนเรศวรใช่ไหมครับ
ไม่รู้ไม่ใช่คนที่นี่
เอ้า
นี่น้อง บ้านของกษัตริย์เนี่ยเขาเรียกวังครับ
อ๋อทำไมอะพี่บ้านกับวังเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันไม่ใช่หรอ
มันจะเหมือนได้ยังไงดูภาษาอังกฤษสิก้องเขาใช้ house กับ palace เลย
โอเคครับ
เออ
วังนี่คือวังของสมเด็จพระนเรศวรนะ
เออ
แล้วมันมีที่มายังไงเหรอครับพี่นิด
ฮะ พี่อีกแล้ว
ใช่
มันพี่สุกใส่ไว้ให้
อืมตลอด
ก็พี่นั่นแหละครับความรู้เยอะสุดแล้ววิชาการนั่นปึก
แน่นอน
พี่ก็ใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยช่วยตลอดแหละเดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 หาข้อมูลแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าพี่อย่าผมรู้ว่าพี่รู้เล่ามาเลยอย่าเล่นมุก
ไปเอางี้แล้วกันเอาตามที่พี่รู้เลยนะโอเค
อ่า
อ่ะ
เขาบอกว่าพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งทรงแบบว่าทรงขึ้นสิริราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่หกแห่งราชวงศ์พระร่วงกรุงสุโขทัย
อืม อืม อืม
ของเมืองพิษณุโลกนี่แหละ
อืม
และหลังจากที่พระองค์ทรงครองราชย์นานได้เจ็ดปีที่พิษณุโลกเนี่ยท่านก็ได้ทรงสร้างพระราชวังจันทร์ขึ้น
อืม อืม
อืมที่บนเนินฝั่งดินตะวันตกของแม่น้ำน่านและหลังจากนั้นคือเขาเชื่อกันว่าที่นี่จะเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงอยุธยา
อืม
และต่อมาสมัยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถแห่งกรุงศรีอยุธยาท่านก็ได้ย้ายราชธานีเนี่ยมาอยู่ที่พิษณุโลกแล้วก็ใช้ที่พระราชวังจันทร์เนี่ยเป็นที่ประทับตลอดหลังจากนั้นเขาก็เชื่อกันว่าก็คือที่นี่จะเป็นที่ประทับของพระมหาอุปราชแห่งกรุงศรีอยุธยาในลำดับต่อๆมาจนกระทั่งสมัยของสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชทรงก็ได้ให้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนี่ยทรงประทับอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่มีประวัติว่าเออมีเชื้อพระวงศ์พระองค์ใดที่มาประทับที่นี่อีกเลยอืม
อืม
นะจ๊ะ นะจ๊ะ
อืมอ่ะอ่ะจบแล้วเหรอ
อืมจบแล้วจบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
อ๋อนี่เขาเรียกคร่าวๆใช่ไหม
เออคร่าวๆคร่าวๆ
โอ
อ๋ออืม
้
แปลว่าสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยประทับอยู่ที่นี่เป็นองค์สุดท้ายเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
อืม
ไปนี่
งั้นเราไปไหว้กันดีกว่า
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวดอกไม้สลด
ดีไหม เออไป
จะสลดอยู่แล้ว
ไปไหว้ดีกว่า โหนี่มีทหารซ้ายกับทหารขวาด้วยนะ
อ๋อ คือไม่อยู่หน้าอยู่หลังเลย
เออ
อืม ว้าว ฟ้ามอ่ะถอดแว่นเลยนะครับ
ครับผม
มา มากล้อง